ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเรานะครับผมทาง YouTube ได้นะครับ PICKPACK Packaging นะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข่าวสารใหม่ๆจากทางเราได้ก่อนใครเลยนะครับ
ขนาด 200 ml จะมี 2 รุ่นให้เลือกด้วยกันนะครับ จะเป็นฝาเกลียวล็อก แล้วก็เป็นฝาเกลียวนะครับ จะไดคัตเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ ตามที่เราออกแบบมาได้ PICKPACK สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ ผมออดี้เช่นเคยกับรายการ PICKPACK Review นะครับผม วันนี้เราก็จะมานำเสนอ 2 ตัวนี้เป็นขวดแก้วนะครับผม ขนาด 200 ml จะมี 2 รุ่นให้เลือกด้วยกันนะครับ จะเป็นฝาเกลียวล็อก แล้วก็เป็นฝาเกลียวนะครับผมธรรมดา ก็เอามาให้ดูเลือกกันว่ามันก็จะแตกต่างกันที่ปากขวดนะครับ แล้วก็เกลียวของขวดผมหมุนให้ดู นี่ ก็จะเห็นจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้มีการอธิบายไปเนี่ยว่าตัวเกลียวที่มันเป็นเกลียวหมุนนะก็จะมีเกลียวเป็นเส้นตรงนะครับ ตลอด ปากขวดอย่างนี้ ส่วนตัวนี้เกลียวล็อกก็จะมีเป็นเขี้ยวนะครับ นี่เป็นช่องเขี้ยวเป็นตลอดของปากขวดตัวนี้ ก็2ตัวนี้ก็จะฟังก์ชันการใช้งานต่างกันนะครับผมสำหรับขวดเกลียวล็อกเนี่ยก็เหมาะที่จะบรรจุร้อนนะครับผมสำหรับพวกสายของที่มีอาจจะมีน้ำหน่อยมีของเหลวเป็นส่วนประกอบนะครับผมบรรจุร้อนได้ ส่วนตัวนี้ก็อาจจะเป็นบรรจุของเหลวได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นแบบการบรรจุเย็นบรรจุธรรมดา หรือไม่ก็จะเป็นพวกของแห้งหรือผงได้นะครับสำหรับตัวขวดที่มันเป็นฝาเกลียวแบบนี้ วันนี้เราก็จะมาเน้นไปที่ขวดตัวนี้นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นฝาเป็นเหล็กนะครับผมตัวนี้แล้วก็มีแผ่น รองตรงนี้ข้างในให้เพื่อกันผลิตภัณฑ์มันสัมผัสกับฝาโดยตรงนะครับผมแล้วก็เป็นฝาสกรูนะครับเหล็กตัวนี้จริงๆก็เลือกได้นะครับไม่ได้มีแค่เหล็กมีตัวพลาสติกก็สามารถใช้ได้เหมือนกันตัวนี้สำหรับฝาเกลียวหมุนสำหรับขวดแก้วนะครับก็จะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างเป็นกลางนะครับต่อผลิตภัณฑ์นะครับแทบจะทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นของแห้งของแข็งหรือว่ากรดหรือว่าด่างนะครับผมสำหรับตัวขวดแก้วเนี่ยก็จะสามารถรองรับได้นะครับการใช้งานใส่ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมแล้วก็ถ้าประกอบกับฝาเหล็กตัวนี้มันก็จะสามารถช่วยป้องกันในเรื่องของอากาศแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยได้ดีพอสมควรนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จากตัววัสดุมันก็สามารถกันออกซิเจนได้ สามารถกันแก๊สกันไอน้ำได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันก็จะเหมาะสำหรับใส่พวกของแห้งนะครับผมอาจจะใส่เป็นพวกถั่วหรือว่าจะเป็นพวกผงชาหรือว่าจะ เป็นพวกขนมลูกอมอะไรเนี่ยครับต่างๆ สามารถใส่ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ ส่วนรูปทรงนะครับก็จะเป็นรูปทรงกลมนะครับผมเป็นทรงกระบอกนี้ก็จะ จับเวลาจับก็จะค่อนข้างถนัดมือนะครับค่อนข้างง่าย แล้วก็เวลาเรียงแบบขึ้นเชลฟ์หรือว่าเรียงลงกล่องอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรมากมาย แล้วก็ การติดสติกเกอร์เนี่ยก็จะสามารถติดได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าขวดมันก็จะเป็นกลมเรียบแบบนี้ไปนะครับไม่ได้มีส่วนเว้าที่แบบทำให้ติดสติกเกอร์ยากนะครับผมสำหรับตัวนี้ วันนี้เราก็มีงานดีไซน์นะครับผมของสติกเกอร์มาให้ลูกค้าดูกันนะครับสำหรับขวดตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับและนี่นะครับผมก็จะเป็นตัวอย่างงานสติกเกอร์ออกแบบนะครับผมของขวด ตัว 200 ml นะครับก็ตัวอย่างที่เราออกแบบมาก็จะเป็น ขมิ้นผงนะครับผมเป็น นี่ก็เอาไว้ใส่พวก product ที่ เป็นผงนะครับ เป็นของแห้งใส่ได้อย่างที่ผมได้แนะนำไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับผม ก็จะเป็นสติกเกอร์ เป็นแบบ die-cut นะครับผมตามรูปทรงของ ขมิ้นแล้วก็ขิงนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าสติกเกอร์ของเราเนี่ยสามารถ die-cut เป็นรูปทรงต่างๆได้นะครับ นี่ก็จะเห็นว่ามัน ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาก็จะ die-cut เป็นรูปทรงต่างๆนะครับ ตามที่เราออกแบบมาได้นี่ครับ จนกระทั่งมาสุดที่มันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาอย่างนี้ก็มี แล้วก็มีเช่นเคยครับ มีแถบ ยาวตรงนี้ ปิดแทบไปที่ฝานะครับ เป็นตัวป้องกันการเปิดได้นะครับ ป้องกันการปลอมปน เพราะว่าเวลาที่เราจะเปิดเนี่ยเราต้องแกะสติกเกอร์ให้มันขาดออก หรือไม่ก็ถ้าเราหมุนเลยเนี่ยสติกเกอร์ก็จะขาดออกจากกันนะครับผมทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าขวดของเราเนี่ยมันถูกการผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามเราได้นะครับ ทาง 2 ช่องทางเหมือนเดิมก็คือ Facebook กับ Line แอดนะครับผม Facebook ก็ search มาได้ที่ PICKPACK Packaging Service นะครับผมส่วน Line แอดก็จะเป็น Line Official นะครับผม @ แล้วก็ PICKPACK ครับ PICKPACK ครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางแอดมินก็จะคอยตอบคำถามคุณลูกค้านะครับ ตลอดเวลาทำการ ก็เราก็จะไม่ได้มีสินค้าแค่นี้นะครับ ผมสามารถดูสินค้าทางเว็บไซต์ของเราได้นะครับ แล้วก็ทักเข้ามาถามแอดมินอย่างตัวนี้ถ้าเกิดสนใจขวดตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีสีฝาให้เลือกนะครับ มากมายเราไม่ได้มีแค่เอามาให้ที่โชว์นะครับผมจริงๆสีฝาเนี่ยทั้ง2แบบนะครับฝาเกลียวหมุนหรือว่าจะเป็นฝาเกลียวล็อกเนี่ยก็สามารถเลือกสีฝาได้หมดเลย ก็สามารถทักมาถามแอดมินได้นะครับว่ามีสีฝาอะไรบ้างหรืออยากเห็นรูปจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นการรีวิวบรรจุภัณฑ์หรือว่าสติกเกอร์แบบไหนเนี่ยเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปได้ในตอนหน้าด้วยนะครับ OurServicesServingYourBrand ส่งมอบบริการของเราสู่แบรนด์ของคุณ PICKPACK สวัสดีครับ